สวัสดีครับ อี พี นี้ผมมีสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ มารีวิวนะครับ ผมได้มาใหม่องค์นี้ครับ พระอาจจะดูแล้วโดยรวมน่าจะผ่านการล้างมานะครับ ก็พิมพ์ทรงคล้ายๆองค์นี้นะครับ ก็องค์นี้ครับ เป็นอกใหญ่นะครับ อกใหญ่ก็คือลักษณะอกตันๆนะครับ ถ้าอกเล็กก็จะคล้ายๆองค์นี้ครับ แต่ว่าองค์นี้ผมมองว่าเป็นบางขุนพรหมแต่ผมใช้อยู่นะครับ แต่วันนี้ผมจะรีวิวองค์นี้แล้วกันนะครับผม ครับ ผมได้มาใหม่นะครับ ก็สภาพก็ สภาพสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าน่าจะผ่านการล้างมานะครับ นี่ครับ สององค์นี้คล้ายๆกันนะครับ วงแขนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้สภาพสมบูรณ์กว่า หรือว่าพระผ่านการลงรักก็จะดูยากนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าพระผ่านการล้างแค่นั้นเองนะครับ ครับดูเส้นซุ้มสวยงามนะครับ ฐานแซมก็ยังอยู่ยังเห็นชัดเจนอยู่ครับ ตรงนี้มีใบหูนะครับ ใบหูนิดๆ อันนี้ก็เห็นลางๆครับ เดี๋ยวขึ้นกล้องจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ส่วนเกตก็จะเอียงมาด้านนี้ แต่ว่าปลายสะบัดมาทางนี้หน่อยหนึ่งครับ เส้นซุ้มตรงนี้ก็จะเหมือนขยับขยับหน่อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นกล้องให้ชมก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ รีวิวโดยรวมก่อนนะครับ ก็ตรงนี้จะมีเม็ดมวลสารนะครับ ใต้รักแร้นี่ด้วยเหมือนกันนะครับ จะเป็นทั่วองค์เลยครับ พระองค์นี้บางนะครับ พระองค์นี้บางนะครับ บาง ก็จะมีพวกเม็ดมวลสารต่างๆ รอยปีแยกนะครับ ลักษณะหลังเรียบนะครับ ก็จะมีลักษณะรูพุนต่างๆ กระจายอยู่นี้ก็เม็ดเม็ดมวลสารนะครับ ตรงนี้ <coughs> เห็นไหมครับ เม็ดมวลสารตรงนี้ ก็จะมีรอยปีแยกนะครับต่างๆนะครับ ดูขอบข้างด้านนี้ ก็ตรงนี้ตรงนี้เม็ดมวลสารลอยหลุดออกไปนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ชมเลยนะครับ เนี่ยนะกล้องไม่ค่อยชัด โอเคไหมครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นะครับเม็ดมวลสารฝังอยู่ค่อนข้างเยอะ เนื้อลักษณะออก ขาวๆอมเหลืองเลยครับ ตรงนี้เหลืองค่อนข้างเยอะนะ ขาวอมเหลืองนะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเห็นไหมครับฝังอยู่ ตามใต้ซอกแขนก็มีครับ นี่ครับ ทั้งเม็ดดำและก็เม็ดแดง นี่ครับมีเดี๋ยวผมเอียงดูนะครับ ลักษณะใบหู เดี๋ยวนะไม่ค่อยชัด นี่ครับ ครับเกศสวยงามครับผม เส้นแซมก็ เห็นเด่นชัดนะครับลักษณะขัดสมาธิเพชร นะครับ รีวิวไปพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ คลาสสิกดีครับ นะครับดู รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนี่บาง เห็นไหมครับบาง เดี๋ยวนะซูมไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับมี พวกเม็ดมวลสารต่างๆ ฟ้องถึงความเก่าเลยครับเนื้อเก่าแล้วก็แก่งมาก เดี๋ยวดูขอบข้างอีกด้านหนึ่งครับ นะครับรอยมีรอยปีแยกรอย คูดของเม็ดมวลสารต่างๆลงมานะครับ ตรงนี้เม็ดมวลสารหลุดนะครับ ไม่รู้จะหลุดหลุดตอนไหนครับหลุดตอน เขาล้างหรือว่าหลุดตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็มองว่าพระผ่านการล้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดไหนนะครับ คล้ายๆบางขุนพรหมหรือว่าวัดระฆัง ก็ลองพิจารณาดูครับ อันนี้เม็ดดำใหญ่เลยครับ นี่ก็รอย รอยปีแยกรอยร้าวนะครับ แต่ว่า พระไม่มีหักนะครับ เนื้อยังอยู่ครบ มีด้านบนเนาะ ดูด้านล่างนิดนึงครับ นะครับ นี่เม็ดมวลสารใหญ่เลยครับ ฝังอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูด้าน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอีกทีหนึ่งครับ นะครับ รอย รูพุนต่างๆค่อนข้างเยอะ นี่ครับ รอยปีแยกก็มีนะครับ ลักษณะหลังเรียบนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่รอยลักษณะคล้ายๆรอยร้าว ความเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารตรงนี้ น่าค้นหานะครับ พระองค์นี้ครับ นี่เม็ดแดงก็มีนะครับ ดูด้านบนอีกนิดนึงครับ เป็นเม็ดดำๆนะ เม็ดดำใหญ่เลยละครับ นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาดูครับ ผม แปะ เบอร์ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้นะครับ ก็ลองติดต่อมาดูครับ พร้อมแบ่งปันครับ มี ราคาในใจยังไงก็ลองติดต่อมาดูครับ สวยนะครับ รีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ โดยรวมอีกครั้งหนึ่ง เผื่อท่านใดชอบ นะครับ ฐานแซมนะครับ ฐานแซม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยครับผม ขอบคุณครับ